สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับซ่องเจ้เพาคำเข้าใหญ่อีเซนเกาสิเทือมีเจ้เพาสิมาเฮ็ด สมปลาโดกับสมปลาตองเนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นมาสูง
อายเฮาได้ นี่แหละเพิ่นให้เฮ็ดสมปลาโดกับปลาตองเจ้เพาก็สิไปเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะวิธีขั้นตอนการเฮ็ดสมปลาตองปลาโดตอนนี้ก็ขั้นตอนเฮาสิแลเอาสีมันออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แลเอาสีมันเพื่อเฮาสิเฮ็ดสม กระดูกมันก็ต้มกิน กระดูกมันทำต้มยำกิน อู้ผ่าก็บ่อยากเข้าไปได้เนี่ย
มีดนะบ่เห็น
มีก็จะไปใส่มืด ผ่าก็บ่เข้าเลยเด้นี่ ตอนนี้เขาก็ ทำการสำเร็จเนื้อ ปลาโดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำเร็จเอาสีมัน เพื่อเขาสิเอาไปเห็ดสม
ปลาโดกับปลาขอนี่บ่แม่นอันเดียวกันบ่
บ่ปลาโดมันก็เป็นสีลายๆใหญ่
มันก็คือกันทั้งนั้นพอแต่มันเป็นลาย
ๆบ่คนละอัน เบิ่งแต่หัวมันก็
ก็หัวปลาขออะไรเงี้ย
มันบ่แม่นยังว่าปลาโด โอ้บ่มีไข่สงสัยถือปลาผู้
ยังบ่ได้หอดยาม
ว้านี่สีนก็ยังบ่ลายเลย ผ่าเขาบ่เข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันแหกยาก ผ่าบ่เข้าอะไรไม่ใหญ่เอาไปห้าซีนพื้นพันใหม่มันเอาไปพ่นให้เด้อเถื่อน่ะ เมื่อทานกิน
อืม
มันก็จะแหกยากจักหน่อย เอาไปเอา
ใส่ ใส่เจบ้างอีก
ใส่เจบ้างคือสิกินดอก
จักห่อหนึ่ง
จักห่อหนึ่ง ตอนนี้เขาก็สี ขัวปลาตองเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็สิลอก
อืม
หนังมัน
วิธีเฮ็ดวิธีเฮ็ดคือเดียว
สีเห็ดกันประมาณนี้ครกนึง ต้องใส่อาวุธ เออนี่
คันบ่เก่งบ่เชี่ยวชาญเฮ็ดบ่ได้เด้อบ่ได้เฮ็ด
นี่พ่อแม่พี่น้องลอก
นี่ต้องเจเผามีสัตว์ป่าแนวใดก็เอามาให้เจเผาโลดเจเผาสิ
นี่ เจะพาเห็ดได้มีความชำนาญ
อืม
ทางด้านการคั่วอาหาร
ตอกเต่าแต๋ว
<laughs> ตัวเราลอกนะน้องก็จะว่า เมื่อน้องเขาก็จะว่าอีกสัก เขาก็
จะได้ <laughs> กูตัดใส่กล่อง
มาแล้วก็ปีนทางนี้หลอกโถกนั่งออกมาทางนี้เพราะเอาแต่ซีน
ทะ ทะลกนางเด้อพ่อแม่พี่น้อง เขาคือเซาะเปลือกซะ
เอานะมันจะกินสบายเนี่ยมันบ่มีเกล็ดเขาก็ถอดที่ก็ได้
อืม
ต้มกินว่ามื้อแรงต้มยำ
อืม
เนาะ
อืม
มันจังหลอกง่ายครับต้อง ซอยมาแถวเขตนี้นะ จากเสียงหองงัวจากเสียงหอง
เอาไปตองสิ
ต้องกระติก ดึงโถกตัวนี้ออกอีกเนาะพี่น้อง ที่ได้เนื้องามๆไปสิมีแต่สี เอาวาง นี่คือนั่งมันเนาะพี่น้อง
อืมหมอ
ไปเฮ็ดเสื้อให้น้องพระนุ่ง
<laughs> No กูไม่เอาเด้อ
นางปลาตองเฮ็ดเสื้อให้น้องพระนุ่ง เฮ็ดกระเป๋านางปลาตอง
No
นี่เขาก็ได้สีมาเลยเขาก็สีมา นี่ คือปลาตองเฮาที่ซ้ำเละเอานางออกเฮาก็สิเอาแต่สี
สดสดจ้า นี่ก็หัวมันก็ต้มกินกับข้าวเด้อ
จนเฮาก็สิปาดเอาสีมา
แมงวันก็ลายดิ
ผักเลย
ล้างซีนมาแล้วก็
ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาก็สิเริ่มผักให้มันมุนๆ ตอนนี้ผักปลาตองก่อน ตัวนี้ก็ ผักปลาตอง ผักใส่เคียงตบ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  ผักให้เนื้อมันละเอียดเพราะว่าเขาสิเฮ็ดสมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผัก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  ผักให้กระดูกหน่อยมันละเอียดให้เนื้อมันละเอียด เห็ดสมมันจังแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนื้อสีมันขาวจูนพูน เนื้อปลาตองเห็ดสมมันสิแซ่บ เป็นยำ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 ไป ยำไป มันมุนมุน โอ้พ่อเอาไปซัก โอ้พ่อเอาไปซัก ตอนนี้เขาก็เริ่มตำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มตำตอนนี้ก็ได้ เหนียวๆแล้วกำลังสีได้เลยกำลังคลุกเคล้าใส่ผักเทียมปิ้งนัวน้ำตาล
เริ่มเขาเนี่ยเขาหน้า
เริ่มเข้าเนื้อเข้าหนังตำเหนียวๆนี่ถือว่าได้ใกล้สิสำเร็จ เอาก็สิเอาข้าวใส่เนาะพี่น้อง
คือใส่ลายเลยค่ะ
เพื่อให้มันสม
อืมใส่ลายเลย
บ่ไรไปได้ดอกมันจังแซ่บ
อืมไปเลยกระจาด
<laughs> อาจารย์มันบ่จานผู้ที่แซ่บ
บ้านมัน
มันบ่ละลายตำมัน คลุกเข้าเข้ากันแล้วว่ามันนัวมันนัวมันสมไว้เนาะพี่น้องเนาะใส่ข้าว
โอ้ยลอยเด้นะ
ใส่ก็ใส่ข้าว
เนี่ย
ผู้ตำนี่ก็จนลอยน้องสาวเป็นคนตำจนกลางคืนเพื่อแล้ว
ปิดสมอง
หัวมันเขาก็ต้มกินแล้วแรงเนาะพี่น้องอันนี้ก็ตำตำแล้วเขาก็สิห่อ
ไปหลังอันนั้นมันเลยว่า
เนื้อปลาค่ะ เขาก็ใส่ใบบังยมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่พริกดิบอีก
ใส่หมกยมให้ใส่ใบบังยมใส่ บักพริกดิบนี่ใบบังยมเขาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนี่สาม ตอนนี้ก็ตำตำให้มันเข้ากับข้าวแล้วเขาก็จีซีมกินเบิ่งค่ะมันนัวเออรสชาติแซ่บพอดีเขาก็ จัดการห่อได้เลย สอง ป้าไว้
ถ้าอยาก
มือหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดกินกะ
สองมือก็สม
เบิ่งได้
ใครอยากไปเฮ็ดกินก็เบิ่งได้สูตรนี้บอก อาซีบ
วิธีทำส้ม
วิธีทำ
ปลา
ส้มปลาตองปลาดู ปลาดูลายปลาลาย สูตรเจ๊เผาเฮ็ดแบบนี้ สูตรคนอื่นก็อาจสิบ่ฮู้เนาะบางทีก็สิเฮ็ดแปลก ไปกว่านี้ก็ได้
ไปหลังเอาจ่องมาดู
แล้วเอาจองบ่ ตอนนี้เขาก็ตำแบบว่าซีหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันจางแล้วเขาก็ปรุงใหม่โอ้ยแซ่บๆบัดนี้ส้มปลาดูปลาตอง น้องสาวเป็นคนห่อถ่ายวิธีให้พี่น้องเบิ่งห่อได้นี่ก็ใบบังยมแล้วก็พริกดิบป้าหน่วยแซ่บๆต้นๆกัด แค่คิดก็แซ่บนี่น้องสาวห่อได้มาแล้วสองห่อโอ้งามคือคนอยู่เด้อนี่
มันว่ากู
อืม
จะคือย่างหมดผม
<laughs> จุกผมให้เราสม
นี่คือ
อันดับแรก <laughs> หูว่าเป็นยังจังเห็นอันนี้มันบ่มีตอกก็เลยว่าเอายางหัดเอาเนาะพี่น้องเนาะคันมีตอกก็เอาตอกอัน มัด แต่ว่ามันบ่มีตอกก็เลยใส่ไอเดียแบบว่า เอายางมา <laughs> มึงดูห่อแหลกงามให้พ่อพี่น้องเห็นตกปุกอยู่ นี่วิธีห่อก็คือแบบว่าเอาใบมะยมลงก่อนแล้วก็เอาเนื้อปลา ลงไปใส่ ห่อกินเองใส่แบบว่าเอามะพริกน้ำลัง ปกหนาทั้งเทิง ก่อเข้าไปห่อกินเองเอาห่อใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ห่อคายกันห่อคายกะ
อืม
ห่อน้อยกว่านี้
หอมบักตุยตุยนึง
<laughs> อันนี้ห่อกินเองเห็ดใหญ่ตามใจหมักแหล้วพี่น้อง
อ่ะแล้วก็เอาใบตองตัวที่สอง
ใบตองตัวที่สองก่อเข้าไป
นี่
ห่อ
แกะ
จับยุบหัวยุบยุ่มยุ่มยุ่มเข้าไปย่างอีกระติวหีด
อืม มันบ่มีตอกเด้อ
มันบ่มีตอกก็เลยใส่สูตรนี่
สูตรทันสมัย
สูตรทันสมัยใหม่
มัดผมให้ห่อสม
มัดผมให้ห่อสมปะตอง
อืม นี่
ก็สิประมาณนี้ เฮ็ดกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะมัน หักกันแล้วกินข้าวแล้วแล้วก็เฮ็ด ห่อ ฟังเสียงกบเสียงเขียดยามกลางคืนบรรยากาศมืด
นี่หน้าตามันก็สิอยากเป็นจุ้งจิ้งจ่วย
จงจริงจวยงาม
งามคือคนนะจ๊ะ
งามคือคนว่าซั่นได้จักห่อแล้วเบิ่ง
นี่ นี่นี่
ได้สี่ห่อเลยได้ขั้นตอนตะบิดเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาใบมะยมใส่เอา สมปลาลงไปใส่ทั้งเทิง
มักห่อน้อยก็เห็นห่อน้อยมักห่อใหญ่ก็เห็นห่อใหญ่
น้องสาวเพิ่นว่าตามด้วยพริกอืมพริกหยวก
อืม
แซ่บแซ่บ นี่ยังบ่ได้กินยังว่าแซ่บเลย
อืม
ห่อเข้าไป
เผ็ดเผ็ดเห็นไหมพริกหยวกผัดแซ่บ
แซ่บๆนัวๆเผ็ดๆเข้าไปเลยใส่ห่อด้วยใบตองกล้วยมันเลือเฮากะใบตองบ่พอก็ตักเข้าตู้แม่น้องพี่น้องเนาะอยากกินยามใดก็
ๆอืม ใบตอง
ตักมาใส่ใบตองปิ้งกิน แซ่บๆผู้ใดมักส้มก็ปะไว้จักคืนหนึ่ง สองคืนก็ส้มเอาออกมากินแบบว่า
ดิบ
กินดิบก็ได้ผู้ใดมักดิบก็ กัดมักพริกดิบปัดเถอะ แซ่บสกันอำลำ ตอนนี้น้องสาวเขาก็จุกผม
จุกผมให้ป้า
จุก จุก จุกผมให้ป้า
ผู้ใดเห็ดบ่เป็นก็มาเบิ่งในนี่เด้อจ้า
แล้วเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งวิธีเฮ็ดห่อส้ม ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ จุกเลย
กะ
หน้าตามันก็สิเป็นแนวนี้ มันก็สีงามแบบสิละ
สิงเออก็งามเติบแหละพอวางขายได้อยู่ <laughs>
การเอาเตาเผ็ดมันก็สิงามกว่านี้
คันขายก็ห่อสองพันสามห่อหาเนาะพี่น้องเนาะ
สั่งได้นะ
สั่งได้เลยจ้า มีแต่ห่ออีกต้นต้นใหญ่ๆได้สี่ห่อห้าห่อแล้ว
มันเหลือก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ อี
อุ้ย
เอาหมกเผ็ดเอาหมกเผ็ด
อืมเอาเพชรหน่อยนี่คักอะไรพ่อแม่พี่น้อง
เอาต้องเอาหมกเผ็ดขี้กระแปก เอาหมกเผ็ดขี้โนหมกพริกขี้โนดี
เอาเพชรนู เขาบ่เหลือเอาหน่อยหน่อย
มันสีดีมีหมกเผ็ดงามมาดีได้
มาเพชรงามทงสี่พันไปขายเหล็กผู้ที่ไปเทาอันนั้นเราหาเราจะเอาให้ซื้อซอยก็เลยซื้อซอยแล้ว
อืม
อ๋อฮะฮะฮะ
แล้วก็ ยมมันยมมัน
ยุ่มยุ่มยุ่ม
แล้วก็มัดผมให้มัน
<laughs> ยุ่มยุ่มแล้วก็ย่างมัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ ขาดแค่
ง่ายๆ
ง่ายๆวิธีเฮ็ด
ไปดินไทยเล่นนะคุณใหญ่ ลง YouTube
<laughs> ลง YouTube ลง YouTube
อย่าให้ดังเด้อสิบ่เว้ากับไผในบ้าน <laughs>
<laughs> อย่าเป็นคนยิงนะ
จะเป็นคนยิงเลย
<laughs>
ยิงแขวแก๊กแซก นี่
อืมสวยงามหน้าตาก็สิประมาณนี้
นี่แน่เดี๋ยวจะพอเลย
เบิ่งได้หกห่อเลยสองสี่ห้าหกได้หกห่อเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินเองบ่งามไปได้กะยามันก่อนเฮาสิจีเฮาก็ต้องเอาย่างออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาจังปิ้งเพราะว่ามันสิคิว กันบ่เอาย่างออกมันก็สิบ่แซ่บมันก็สิคิวใส่ห่อส้มก่อนเฮาสิปิ้งเฮาก็ต้องเอาย่างออกก่อนอย่าไปจีซะกันมันสิขมมันสิเบื่อมันสิเหม็นมันสิคิว
ย่างก็เอาไว้มัดอย่างอื่น
เอาแล้วแหละพี่น้องยังเหลืออยู่ในโคกเฮาก็ ยังเหลืออยู่ในโคกก็หลายเติมเฮาก็สีเอาใส่ถ้วย เอาเข้าตู้ไว้ยาม มีแนวกินก็เอามาปิ้งกินพี่น้องเนาะหลังจากจีกินตัวนี้เบิดพอแหละ เฮาก็สิตักเอาในโคกออกมาปิ้งกินมานี่เจ้เพาก็ได้ห่อสำเร็จเรียบร้อยได้จะห่อวะ
กูซื้อ
สองสี่
หึ
หก
น้ำบูเซ่
แปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดได้สิบแปดห่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้หลายเติบปลาตองแล้วก็ปลาลาย
มันบอกว่า มันบอกว่า
ในโคกนี่ก็ยังอีกประมาณอยู่วางสิบห่อนี่แหละ
ได้เท่าสิบแปดห้อง
โอ้ ประมาณสิบป้ายพู้นแหละ
คันเห็ดไข่นี่ได้ไข่
ก็เห็ดขายนี่ก็ได้ขายอยู่
เขาก็เห็ดรุ่นหน่อยรุ่นใหญ่
อืม ห่อสองพันสองพันมาหอนี้เจ๊เพาก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้เจ้เพาคำเข้าใหญ่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บอกอีหยังบ่ถือผิดพลาดประการ